สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง บ่าวอีสานทิดแก่นในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ว่าจะตามตัวเลขของ อาจารย์วีระนะครับอาจารย์วีระบุตรดานะครับซึ่งตัวเลขในงวดที่แล้วของอาจารย์วีระบุตรดานะครับก็ วางมานะครับให้ตัวเลขมากับเข่านะครับเข้าหกหนึ่งนะครับกับเข่าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมากับเข่านะครับเข่าหกหนึ่งว่าในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้จะเป็นตัวเลขตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวเราโทรหาอาจารย์วีระ ฟังเสียง กับตัวเลขที่จะได้ในงวดวันที่หนึ่งมีตัวใดแน่จังใด ไปฟังกันเลยครับ
ฮัลโหล
โอ้สวัสดีครับพี่วีระครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตบันทึกเสียง
สวัสดีเช่นกันครับ
นะครับขอขออนุญาตบันทึกเสียง เลยนะครับผม
อ่าได้เลยครับได้เลยเต็มใจครับ
ครับครับสำหรับคลิปนี้เป็น โค้งสุดท้ายเป็นสรุปตัวเลขสูตรของ อาจารย์วีระ แล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับเป็นสรุป
บนล้อบนล่างบนล่าง
อ๋ออันนี้สรุปบนล่างมาให้เลยในในคลิปนี้เนาะ
ครับให้ตัดสินใจโค้งสุดท้ายครับ
อ๋อ ครับโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ครับ
เอ่อ
เอาเขียน
มี
แอดมินเขียนหรือยังพร้อมหรือยัง
ครับเขียนให้เขียนยังไงก่อนครับผม
เอาเด่นบนไหมอ่ะเด่นบนนี่มาอยู่แล้วห้าตัวเนี่ย ผมมาตัวสองตัว
เอา
เอาไหม หรือจะเอาเลขเลขวิ่งไปเลย
เอาเอาเลขวิ่งไปเลยดีกว่าพี่เอาเลขวิ่งไปเลยแล้วก็วิ่งเน้นตัวไหนแล้วก็จับคู่มีตัวไหนอย่างนี้ ได้ไหมครับ
อ่า
อ่าครับเอาเอาวิ่งเลยครับพี่มีตัวไหนบ้างครับ
เอาวิ่งวิ่งบนล่างนะ
ครับผม
ห้าเจ็ดเก้า
มีห้ามีเจ็ดมีเก้า ใช่ไหมครับ
ครับเน้นเจ็ดเก้าครับ
เน้นเจ็ดเก้าอันนี้เน้นมาสองตัวเลย อัน
ครับครับ
อันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมพี่
ครับครับทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ครับบนล่างเจ็ดเก้านะครับ ครับจับคู่ จับคู่
จับคู่นะ
ครับผม
เจ็ดหนึ่งพร้อมไหมยัง
ครับพร้อมแล้วครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งครับ
เก้าสอง
เก้าสองครับ
เก้าสาม
เก้าสามครับ
อ่าทีนี้อาจารย์จะเน้นให้นะ
มีแค่นี้ใช่ไหมครับมีทั้งหมดเก้าหาง
ครับมีแค่เนี่ยเก้าชุดครับที่ให้เยอะๆนี่เพื่อให้
เก้าชุด
เอฟ ซี ไปเลือกเอาครับเผื่ออาจารย์จับผิดไม่ใช่หรอกแต่มันมาอยู่แล้วล่ะ
อืม อ๋อ อันอันนี้มันมา
อาจารย์
ถ้าถ้าสูตรเต็มมันจะได้ตามนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับสูตรเต็มไปตามนี้เลย
ครับ แต่ทีนี้อาจารย์ ไม่อยากให้ เยอะตัวเลขเยอะก็เลยคัดให้ มีตัวไหนบ้างครับพี่
ครับครับ เน้นนะเน้นหรือฟันธงเจ็ดสอง
เจ็ดสองครับผมผมวงกลมเลยเนาะ
หนึ่งเก้า ครับครับ หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าใช่ไหมครับ
ครับหนึ่งเก้าแล้วก็สามเก้า
มันมันเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งกับเก้าสาม แต่มันก็ตัวเดียวกันแหละอาจารย์อาจารย์กลับให้
อ่าได้ได้เหมือนกันแหละ
<laughs> อ้าวไม่เป็นไรผม
อ่ากลับ
ครับ
เขียนเขียนกำกับไว้ด้วยกลับด้วยแค่นั้นเนี่ย
อืมครับผมก็
ครับ
มีมีแค่นี้ใช่ไหมครับพี่
ครับมีแค่นี้แหละครับตัวเน้นก็มีแค่สามตัว
ตัวตัวเน้นมีแค่ ผมวงกลมแล้วกัน วงกลมเจ็ดสอง
ครับครับ
แล้วก็เก้าสามแล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหรือว่าสองเจ็ด
ครับครับ
สามเก้าก็ได้เนาะคือคือให้เอฟซี
ครับครับ
เขากลับเอา เนาะก็เดี๋ยวผมวงกลมในชุดนี้เลย
ครับ
แล้วก็
ครับ
ทั้งหมดเก้าชุดเนาะแต่ อาจารย์คัดมาให้แค่สามชุดตัวเน้นที่สุดนี่เป็นตัวไหนครับพี่
ครับ เน้น เน้นเนื้อเน้นที่สุดคือเจ็ดสองกับหนึ่งเก้าสามเก้ามันชอบหมดเลยอ่ะสามตัวนี่นะซื้อลอตเตอรี่ไปเลย
อ๋อชอบหมดเลยเท่ากันเลยใช่ไหมครับ
ครับชอบหมดเลย
อ๋อทั้งทั้ง
เกินร้อยเลยเนี่ยสามชุดเนี่ย
ครับผม อ่ะผมวงกลมแล้วกันทีนี้ก็
ครับ
สรุปแล้วว่าอาจารย์คัดให้แค่สามหางแต่ว่าถ้า
เอามาเนื้อเลย
ถ้า เอฟ ซี ชอบตัวอื่น ถ้า อยากจะตัดเล่นตัวอื่นเนาะก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าสองนี่อยู่ในสูตรก็สามารถเล่นได้ใช่ไหม
ครับครับ
ครับผม
ครับ
ครับพี่แล้วใน
เอาเอา
อันนี้อันนี้เป็น
เอาสามตัวไหม
อ๋อเอาครับพี่เดี๋ยวอันนี้
สาม
อันนี้เป็นบนล่างเลยใช่ไหมครับ
ครับครับบนล่างครับบนล่าง
ครับอันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วสรุปให้แล้วเนาะเหลืออยู่แค่เก้าหางกับบนล่างแล้วก็ไปกลับด้วย
ครับ ครับ
เนาะ
ครับครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ ครับในส่วนสามตัวทีนี้ครับพี่มีไหมครับงวดนี้
สามตัวเอาชุดเดียวเลยวัดดวงกันไปเลยงวดนี้ไม่รวยก็จน
โอ้ <laughs> เอา
<laughs> เยอะมันก็ไม่เข้าอะเอาชุดเดียวเลยเอาอะ
ครับผม
เน้นเนื้อไปเลย
เอาเม็ดเดียวเลย เม็ดเม็ดเดียวตรงๆเลยเนาะ
ครับ
ครับมีมีมีตัวไหนครับพี่
ครับครับ
ครับผม
มีเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองชุดเดียวเลย
ชุดเดียวเอาชุดเดียวแค่นี้แหละ
อืม ไม่ถ้า
เก้าเจ็ดสอง
ถ้า เอฟ ซี เขาอยากจะไปเล่นเป็น เจ็ดเก้าสองอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับครับครับเอาเอาตาม
สองเก้าเจ็ดอะไรนะกลับไปกลับมา
ได้
เผื่อ
ได้หมดครับได้หมดแต่อาจารย์จัดให้คือเก้าเจ็ดสอง
อืม ครับ ถ้ามันออกมาตัวนี้ถ้ามันออกสองเก้าเจ็ดมันก็ถูกโต๊ดอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ครับแต่ถ้ามันออกเก้าเจ็ดสองมาก็ตรงๆเลยนะครับ
ครับครับ
ครับเผื่อ เอฟ ซี เขา คิดว่าอาจารย์ให้มาเก้าเจ็ดสองเนี่ยมันจะออกโต๊ดเผื่อเขาจะสลับตัวเลขก็ให้เขาสลับเอาเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ได้ ได้ได้ได้ครับ
อืมครับผม
ลูกกลมๆ
ครับผม ก็
นี่เป็นแนวทางเป็นแนวทางให้
<laughs> ครับยัง
แต่มั่นใจนะให้ด้วยใจแล้วก็
<laughs> ครับ
คิดว่าแน่นอนน่ะ
ครับ
ได้ลงมากว่าจะได้เลขมาเนี่ยโอ้ย คิดทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะปวดหัวเลยนะ
<laughs> ครับ
แอดมินไม่ใช่ของง่ายๆนะตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีที่กว่าจะได้เลขมาเนี่ย
ครับผม ครับผม เบอร์โทรผมก็ขออนุญาตลงเหมือนเดิมเนาะ พี่พี่พี่ไม่ได้ห่วงเนาะเบอร์โทรเนาะ
ครับครับครับได้ได้ครับ ไม่ไม่ได้หวงกับ
ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะว่าอู้รับสายไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรำคาญเนาะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับมาก็บอกก็บอกเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
ไม่อยาก เอฟ ซี โทรมาโทรมาก็บอกเหมือนเดิมก็
ก็บอกเหมือน
งวดที่แล้วก็บอกเหมือนเดิมหกเก้าหกเนี่ย
ก็บอกตัวเลขเหมือนในคลิปนี่แหละเนาะ
ครับในคลิปเนี่ย
ครับดูจากในคลิปถึงถึงโทรไปก็ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวอื่น
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนเลย
ครับ
เลขคำนวณเปลี่ยนไม่ได้ครับ
อืมครับผม
เปลี่ยนแล้วขาดความมั่นใจ
ครับผมครับอันนี้เป็นสรุปโค้งสุดท้ายนะครับก็ อาจารย์วีระบุตรดานะครับวางมาเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ทั้งหมดเก้าหางเก้าชุดนะครับแล้วก็มีสามตัวมาก็คือเก้าเจ็ดสองนะครับอันนี้ก็ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับยังไงก็ดีนะครับทางช่อง ก็เป็น สื่อกลางนะครับทางอาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับถ้ายังไงก็ ลองเอาไป
หมอจุฬาจะมาบ้านต้อนรับหรือเปล่าให้มาถาม
วิเคราะห์ดูนะครับ อ่ะครับผม ตัวเลขตัวเลขโชว์
ครับครับ
ตัวเลขก็โชว์นานไม่ค่อยได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยูเขาว่าเอาอีก พี่ยูตอนนี้
ครับครับตามกฎกันแล้ว
ครับ <laughs> พี่ยูเขาเอาใจยากหน่อยช่วงนี้
ครับ
<laughs> ต้องระวังโชว์โชว์ให้
ครับผม
เอฟ ซี ดูนานไม่ได้ต้องให้ดูเป็นระยะระยะ ครับถ้าแคป
ครับครับ
แคปได้ก็แคปนะครับถ้าแคปไม่เป็นก็สมุดปากกาจดเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์วีระบุตรดานะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ถ้าชอบก็จัดเนาะอาจารย์
ครับครับ
ถ้าขัดก็ผ่านนะครับทาง
ครับครับ
ช่องและอาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณอาจารย์วีระอีกครั้งหนึ่งนะครับโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วอาจารย์มีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
นะฝาก เอฟ ซี ให้ด้วยใจแล้วก็มั่นใจเกินร้อยครับที่ให้มาเนี่ย
วันนี้อาจารย์มั่นใจเนาะ
ครับมั่นใจทุกตัวครับที่ให้มานี่เน้นๆมานี่เนื้อเลยครับ
ครับผม ก็
อ้าวขอให้โชคดีกันครับ
ครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่วีระหรือว่าอาจารย์วีระอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้าง ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ